One two three ATLAS สวัสดีครับพวกเรา ATLAS ของผมคิดว่าผมอยากให้ร้องตามเพลงที่รักครับครับ มันดูน่ารักดี
You're my only one ที่รักครับ Only you
ของผมเป็นเพลงอู้ครับผมเพราะเป็นเพลงใหม่ล่าสุดผมรู้สึกว่ากำลังมา
Got me singing loud like
ผมเป็นเพลงคำมาก่อนครับอยากว่าอยากฟังเสียงอันไพเราะของทุกคน
แค่อยากบอกว่ารัก เรื่องที่เขานั้นมาก่อน
ของผมเป็นเพลงไลรับครับ ผมอยากให้ทุกคนร้องเพลงนี้เพราะเป็นเพลงฮิวใจครับ
แต่วันนี้ไม่ได้เล่น
วันนี้ไม่ได้เล่น
ผมอยากให้เป็นเพลง Mayday Mayday ครับ อยากให้เอลิสเป็นชาวล็อกครับผม
ของผมล็อกกว่าเดิมครับ ต้อง Boys Do Cry ครับผม
พัดไฟบุญนาพันนานาพันนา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 
เออ
ATLAS
ของผมจะเป็นตอนคุยกันเหงาที่จะแบบเราจะร้องว่าไม่รบกวนแล้วทุกคนก็ Hey don't you worry มากมาย I'm so so sorry นี่ประมาณนี้
ประมาณนี้
น้องแทดลูกมัมมี่อยู่ตรงนี้ มาเชียร์แล้ว
เออของพี่อันนี้เป็นลูกของพี่เป็นนี้เลย อย่างเงี้ยพี่เอาจริง
จริงเหรอ
ภูมิใจมาหาแล้วนะภูมิใจ อันนี้พ่อกูว่า
ล่าสุดเลย อันนี้เป็นเพื่อนนะ คนถือโทรศัพท์ถ่ายอย่างนี้ พอหันมาปุ๊บ
อันนี้เห็นผี
อย่างนี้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 
สุดหล่อหล่อจังเลย สุดหล่อ
อันนี้จริงไหมเนี่ย
ไม่จริง ไอ้ลาง ไอ้ลาง นี่เขาเรียก
ไอ้หลังเลยเหรอ
ไอ้หลังไอ้หลัง
สนิทกันมาก
สนิทกันสนิทกัน อุ๊ยของผมรู้สึกดีใจครับ รู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้สนุกมากแล้วก็รู้สึกว่าแบบเราทำได้แบบสุดกันมากๆเลย แล้วก็รู้สึกว่าบนนั้นคือแบบเวลาทั้งหมดผ่านไปเร็วมากครับผม
ของผมอย่างแรกลงมาก็กินข้าวเลยฮะ เมื่อกี้เลย
แกะกล่อง
เพิ่งกินไปเลยเมื่อกี้ รู้สึกว่าไม่ไหวจะเป็นลม
ครับผม
ของผมต้องรีบดื่มน้ำเลยครับ เพราะว่าจังหวะบนเวทีเราดื่มน้ำน้อยก็เลยต้องเติม
พูดมากไง
ของผมเข้าแฮชแท็กภูมิ ATLAS ก่อนเลย เช็คหน้าเช็คผมเฮ้ยยังอยู่ดีไหม
วันนี้โอเคไหม
เพื่อความสบายใจ
วันนี้เราเป็นปอบไหม
เพื่อความสบายใจ
ผมเป็นการเติมหน้าใหม่ทั้งหน้าครับผมเพราะว่าเล่นเสร็จปุ๊บ makeup ไหลออกหมดแล้วครับ
เรียกได้ว่าเริ่มใหม่
เริ่มใหม่เลย
ของผมคือเช็ค feedback กับทางพี่ manager ครับผม
เฮ้ย
ระบบมีความเป็นระบบอ่ะ
ของผมต้องเติมพลังด้วยเบอร์ดี้คาเฟ่ก่อนเลยครับ
หนึ่งคำหนึ่งประโยค
หนึ่งประโยคหนึ่งประโยค
สนุกมากแม่
ดีใจมากที่วันนี้ได้มาครับ
ยาว
ไม่ได้หนึ่งประโยคไง
วันนี้น่ารักทุกด้อมเลยครับผม
คนดูมันมากครับผม
รวมตัวท็อปครับผม
ปีหน้าต้องได้มาครับ
เฮ้ย สนุกฝุดๆไปเลย
อ่า